ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดชีวิตนอกจอสายเชียร์วงศ์วิโรจน์ครองที่ 500 ไร่ จากวลีจนเครียดกินเหล้า ใครจะรู้ว่าชีวิตของนักแสดงตัวประกอบอย่างสายเชียร์วงศ์วิโรจน์นักแสดงเจ้าของวลีเด็ดจนเครียดกินเหล้า
กินเหล้า
นักแสดงนักร้องและสตันท์แมนที่เป็นที่รู้จักจากโฆษณาต้องผ่านความยากจนชีวิตเริ่มจากศูนย์
เครียด กินเหล้า ก็เลยยิ่ง
ไม่มีต้นทุนใดๆ จากลูกชาวนายากจนต้องดิ้นรนทำทุกอย่าง เคยเป็นทั้งกรรมกร เป็นคนขุดส้วม เป็นตัวประกอบ ฝ่าฟันจนได้เล่นหนังโฆษณาและได้เป็นสตันท์แมนไทย ที่เคยร่วมงานกับหนังดังระดับโลกมากมาย โดยเจ้าตัวเปิดเผยเรื่องราวว่า ด้วยความยากจนทำให้เราต้องทำงานหาเงินตั้งแต่เด็ก ได้ตัดสินใจเข้ากรุงเทพ ตอนนั้นเราชอบหนังจีนกำลังภายใน บวกกับร่างกายที่ยังแข็งแรงอยู่ พอเข้ามากรุงเทพจึงได้เข้าไปชกมวย เพราะอยากเป็นนักมวย จากนั้นก็ทำงานหาเงินทุกอย่าง มีงานอะไรก็ทำหมดให้ได้เงิน จนได้เข้ามาเป็นตัวประกอบใหม่ แรกๆไม่มีข้าวกิน เงินก็ไม่มีสักบาท ต้องเอาข้าวบูดที่ขึ้นราจนเป็นดอกเห็ดเอาไปล้างน้ำมาต้มกินใหม่
เพียวๆเรียวๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผม
ล่าสุดช่อง YouTube เหลือเฟือชาแนลของเหลือเฟือหมกจกได้ไปเยี่ยมสายเชียร์วงศ์วิโรจน์
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาเที่ยวทะเล
ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์
ทะเลที่คุณผู้ชมเห็น
และเป็นเจ้าของสยามชายหาดทรายขาว ทะเลเทียมของเมืองนครปฐมที่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว
ที่เนี่ยเนื้อที่ 150 ไร่ครับสำหรับเฉพาะทะเล
โดยสายเชียร์เผยว่าหาดทรายขาวแห่งนี้อยู่บนเนื้อที่โดยรวมทั้งหมด 500ไร่
150 ไร่เฉพาะทะเลครับแต่โดยรวมแล้วคือประมาณ 500 ไร่ อ๋อ500 ไร่นี่ทำอะไรมั่ง
แต่ส่วนทะเลมีเนื้อที่ 150 ไร่ส่วนที่เหลือแบ่งไปทำสิ่งปลูกสร้าง
ก็ 500 ไร่ก็ทำเป็นแหล่งทรายมั่งทำเป็น
ทุกวันนี้หาดทรายขาวยังดำเนินธุรกิจอยู่และยังนอนกินอยู่ที่นี่เป็นเจ้าบ้าน
อ๋อ สิ่งปลูกสร้างครับ อ๋อ มีบ่อนไหม ไม่มีบ่อน
แขกไปใครมาสามารถมาเจอที่นี่
ที่นี่กี่ปีแล้ว ที่นี่5 ปีแล้วครับ
ทำหาดทรายขาวมาได้
4 ปี
5 ปียอมรับว่าผลประกอบการลุ่มๆดอนๆแต่ก็ได้อยู่
5 ที่นี่ปีที่5 ครับ ผลประกอบการเป็นไงพี่ ก็ลุ่มๆดอนๆแต่อยู่ได้
ได้หน้าฝนคนจะน้อยหน่อยแต่คนจะเยอะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ ก็
ชีวิตส่วนตัวไม่ได้ป่วยมา 30 ปีแล้ว เพราะออกกำลังกายทุกเช้า นอกจากทำธุรกิจหาดทรายขาวแล้ว ก็ยังทำปลูกสวนตะไคร้ที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเอามาสกัดเป็นน้ำมันตะไคร้หอม ส่วนละครก็ยังรับเล่นอยู่ และยังเล่นโฆษณาเหมือนเดิม แต่ส่วนมากจะไปออนแอร์ในโซเชียล และนอกจากนี้มี plan จะสร้างหนัง เป็นผู้กำกับหนัง นอกจากนี้เหลือเฟือยังได้ถามสายเชียร์ว่าหลังจากที่ทำหาดทรายขาวมา 5 ปีแล้วได้กำไรหรือขาดทุน สายเชียร์บอกว่ามันยังเสมอตัวอยู่ เสมอตัวถึงขาดทุน เราก็พยายามหากิจกรรมมาทำในหาดของเรา ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้ นักแสดงประกอบสายเชียร์วงศ์วิโรจน์เจ้าของวลีเด็ดจนเครียดกินเหล้าที่ต้องผ่านความยากจนชีวิตต้องเริ่มจากศูนย์ไม่มีต้นทุนใดๆ จากลูกชาวนาต้องดิ้นรนทำทุกอย่าง เคยเป็นทั้งกรรมกรคนขุดส้วมจนตอนนี้กลายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค้าขายที่ดินกว่า 500 ไร่ สายเชียร์เผยด้วยความยากจนทำให้เราต้องทำงานหาเงินตั้งแต่เด็กทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน หลังจากนั้นเป็นตัวประกอบได้สักพักก็อัปเกรดตัวเองเป็นสตันท์แมน งานโฆษณาก็เข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นคนที่ต้นทุนชีวิตไม่มีหรือมีน้อย ต้องอดทนทำเพื่อให้มีเงินใช้ นักแสดงพออยู่มากขึ้นก็ไม่ค่อยมี จึงต้องมองหาอาชีพเสริมทำ มองหาโอกาส เพื่อที่ไม่ให้ตัวเองอดตาย สู้เท่านั้นถึงจะอยู่รอด มีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเปิดบ้านคนดังท่านใดโปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ